เพราะอย่าว่าแต่คนอื่นเลยบางทีมารดาบิดาของเราเรากว่าจะคิดได้ว่าต้องตอบแทนท่านก็ยังนานนะนัตตานี่กว่าจะคิดได้ว่าจะต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่หรือเห็นว่าพ่อแม่มีบุญคุณกับเราเนี่ยจนจะทำงานแล้วอะ่ะทำงานแล้วได้เงินเดือนเราเลี้ยงลูกน้องเยอะแยะมากมายเรามานึก เราเลี้ยงคนอื่นได้แต่เราไม่เคยเลี้ยงพ่อแม่เลยบารดาบิดาเราไม่เคยแบ่งเงินเดือนสักบาทให้ท่านเลยเราเริ่มมาคิดได้อืมเราแบ่งเงินเดือนให้ท่านมั่งดีกว่าโอ้โหจนจะทํางานแล้วนะเห็นไหมแปว,ว่าท่านเลี้ยงเรามาตลอดจนโอ้โหเรียนจบแต่เราไม่เคยคิดเลยไม่เคยมีในหัวเลยกลายเป็นว่ามารดาบิดา